ผักสวยๆจ้าแต่คนขายไม่สวยนะคะซื้อได้นะคะ ปลาร้าน้ำพริกแมงดาแมคฮอนถั่วผักกาดขาวมะนาวพริกขายตั้งแต่ตี 3ถึง 10 โมง10 โมงหมด ชื่อบัวฮอง จงปัตนาอายุ 72 จ้าขายของขายผักส่งออนไลน์จ้า พวกชวนให้เล่นคนขายผักด้วยกันนานแล้วยายจำไม่ได้นะเขาบอกว่าเล่น TikTok นี่มีความสุขนะไปเล่นเถอะไม่ต้องคิดยายก็เล่นไปเล่นไปเลยก็ดังขึ้นตลอดยายอ่านหนังสือไม่ออกแล้วนะเขาให้สิริอ่านให้
สวัสดีค่ะคุณยาย
สวัสดีค่ะคุณยาย เวลาลงคลิปยายก็ลงเองลงเองหมดเลยที่จากร้านสองร้านเนี่ยยายเต้นของยายเองใครก็ถามบอกว่าใครตัดต่อให้บอกไม่มีใครตัดต่อยายทำคนเดียวยายเล่น TikTok คนติดตามยาย 250,000 แล้วก็คนกดหัวใจให้2 ล้าน เดี๋ยวนี้ดังไปถึงเมืองนอกเลยน้ำพริกยายเนี่ยยายขายไปถึงเมืองนอกเลยนะได้จากชนะยายไม่คิดอะไรนะยายกลับบ้านยายก็เล่น TikTok
อายไหมครับรู้สึก
ไม่อายเราทำของเราถูกใจของเราถ้าเจอต้นไม้ที่ไหนยายก็เต้นใครก็มองช่างเขาเราไม่สนชีวิตของเราใครก็จะมาช่วยเราใช่ไหมลูก มะเร็งอย่างเดียว4 ปี 5 ปีแล้วก็ลูกในมดลูก มันปวดขามันบวมแล้วก็บวมทั้งตัวก็ไปหาหมอ เขาตัดออกแล้วทีนี้ยายก็รักษาไปเรื่อยๆมันก็หายทีนี้มันก็ลามอีกมันก็เลยบวม <laughs> พอเราขาดอะไรอย่างเงี้ยเขาให้ยายนะยายเต้นไปเรื่อยๆเขาก็เข้าใจ แข่งด้วยแล้วก็ คนส่งของขวัญให้เราก็ไปเอาที่ธนาคารแล้วยายก็หยอดตังไว้ทีละ วันละร้อยวันละร้อยเอาไปทางไปหาหมอ ไม่กลัวยายสู้เราเกิดมาแค่นี้แล้วอายุเยอะแล้วเราไม่กลัวยายสู้ถึงที่สุดเขาบอกคีโมหัวร้อนแล้วนะ3 เดือนตายยายก็เลยบอกว่าไม่ตายหรอกคนยังไม่ตายก็ไม่ตายยายก็เลยอย่างเงี้ยเลยสู้มาตลอดคนเราต้องสู้ใช่ไหมมีลมหายใจอยู่ต้องสู้เราไม่ต้องไปขอใครยายหาของเราเองเว้นแต่เขาจะให้ถ้าเขาให้ยายก็เอาถ้าเขาไม่ให้ยายก็ไม่เอาไม่เอาอ่ะชีวิตเรามีเราสู้ได้อะลูกเดี๋ยวชาติหน้าลำบาก อย่าท้อเป็นโรคอะไรก็ตายคนเราอยู่ไม่ถึง100 ปีหรอกตาให้สู้ให้สู้ต่อไป